สวัสดีค่ะ ทุกๆคนวันนี้พามาที่นี่นะคะสระแก้วมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เราเห็นแหล่งน้ำด้านหน้าเนี่ยเรียกง่ายๆว่าสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ นอกจากปลาแล้วเนี่ย ก็มีสัตว์อย่างอื่นด้วย เรียกง่ายว่ามีสัตว์ร่วมสายน้ำกับปลาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาลันตามาที่นี่ แล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆนะคะ <laughs> เราพามาทำอะไรก็ เดี๋ยวชมนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวชมไปด้วยกันนะคะ พาลันตามาดู อะไรตุ๊ดตู่ ใช่ไหมลูกลันตามาดูตุ๊ดตู่ โอ้ตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมลูก โอ้
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆไม่ได้ลูก
โอ้น้องๆจระเข้เลย เขามีความสุขมากเลยเนาะ <laughs> โอ้นู่นอีกตัวหนึ่งลูกเห็นไหมนู่นน่ะ
No no นะไม่เข้าไปใกล้นะลูก no no ลันดา Don't go too close.
ตุ๊ดตู่ ไปดูที่ตุ๊ดตู่ขึ้นที่ตรงไหน โอ้มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มากเลย <laughs> น้องๆจระเข้เลยค่ะ อันนี้ค่ะตัวนี้เลยที่พาลันตามาชมค่ะ เขาก็เรียกกันว่าเหี้ยเนาะอันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาก็เรียกว่าเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองอะค่ะ แต่สำหรับตัวเองจะเรียกว่าเจ้าตุ๊ดตู่ค่ะ เจ้าตัวตุ๊ดตู่เนี่ยเขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยบนบกแล้วก็ในน้ำนะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเขาว่ายน้ำเก่งมาก แล้วก็พริ้วด้วยค่ะ โอ้เจ้าตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ <chuckles> ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ <chuckles> ดูแล้วเขามีความสุขเนาะ ว่ายน้ำแบบพลิ้วมากๆเลยค่ะ อย่างหนึ่งนะคะคือน้ำที่บริเวณสระแก้วแห่งนี้เนี่ยเรียกง่ายว่าน้ำค่อนข้างสะอาดค่ะเพราะว่าเขามีระบบบำบัดน้ำเสีย แล้วก็มีปลาเยอะค่ะ เรียกง่ายเป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์ <chuckles> สำหรับเจ้าตุ๊ดตู่ <chuckles> อาหารเยอะค่ะ โอ้ลันตาไม่กลัวแล้วลูก ลันตาชินใช่ไหมลูก <chuckles> จะมีเด็กที่ไหนเนี่ยมองดูตัวเงินตัวทองก็หัวเราะเนี่ยฮะ คงจะมีลันตาคนเดียวไหม เรียกง่ายๆว่าใครที่เพิ่งจะมาเห็นครั้งแรกเนาะหรือแม้กระทั่งนักศึกษาค่ะที่เพิ่งมาเรียนปีแรกที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนาะแล้วก็มาเห็นเขาอะค่ะก็คงจะตกใจเพราะว่าเขาตัวใหญ่อะค่ะตัวใหญ่มากแล้วก็อีกอย่างมีเยอะด้วยค่ะเวลาเราขี่รถเนี่ยเรียกง่ายเขาก็ข้ามถนนเราก็ต้องหยุดให้เขาข้ามก่อนอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งในสระแก้วแห่งนี้เนาะเป็นสีสันค่ะเนาะ <chuckles> ลันตาเขาชอบก็พาเขามาบ่อยค่ะที่นี่มาชม <chuckles> มาชม <chuckles> ชมน้องตุ๊ดตู่ <chuckles> บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะก็เนาะเราก็มาฝากกัน <chuckles> ก็ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ